สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ อยู่กับบุหงาพาเพลินนะคะ เดี๋ยววันนี้บุหงาพาทุกท่านนะคะ มาชมจะเป็นบ้านทรงโมเดิร์นนะคะ ทรงสวยๆหลังกว้างๆ126 ตารางเมตร เดี๋ยวรายละเอียดเป็นยังไงเราไปดูด้วยกันนะคะ จะเป็นหลังนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวบุหงาให้ทุกท่านได้ชมนะคะ วันนี้พาทุกท่านมาชมแบบบ้านทรงโมเดิร์นหลังกว้างๆ 126 ตารางเมตรนะคะ จะเป็นขนาด 10.5 คูณ 12 นะคะ มองจากด้านหน้ามี 3 ล็อก ล็อกละ 3.5 หน้ากว้าง 10.5 นะคะ ทุกท่าน แล้วก็ด้านลึกมี 3 ช่องนะคะ มี 3 ล็อกเช่นกันนะคะ ลึก 4 เมตรนะคะ เป็นด้านลึก 12 10.5 คูณ 12 126 ตารางเมตรกว้างมากนะคะ ทุกท่าน เดี๋ยวจะพาทุกท่านนะคะ เข้าไปชมเนาะ ก่อนอื่นขอบคุณนะคะ คุณพ่อเจ้าของบ้านที่ให้บุหงาได้มารีวิวให้ทุกท่านได้ชมในครั้งนี้นะคะ ทุกท่าน ฝั่งนี้ที่บุหงายืนอยู่นะคะ จะเป็นด้านหน้าในฝั่งซ้ายนะคะ ทุกท่าน เดี๋ยวบุหงาจะลงไปนะคะ ในฝั่งซ้ายจะได้เห็นสเต็ปว่าประมาณไหนอย่างไรนะคะ ทุกท่าน นี่ค่ะทุกท่านบุหงาอยู่นะคะ ฝั่งทางด้านนะคะซ้าย อันนี้จะเป็นพื้นนะคะ ทั่วไปที่เห็นอยู่นี้นะคะ จะเป็นรั้วกำแพงนะคะ แล้วก็ฝั่งด้านนู้นก็จะเป็นบ้านนะคะ ลึกนะคะ 12 เมตรนะคะ ทุกท่าน ดั้งนะคะ จากหัวเสาด้านหน้าสุดนะคะ สูง1เมตร40 แบบนี้นะคะ ไล่มาจนนะคะ ในเสาสุดท้ายจะสูง 40 เซนนะคะ ก็ต่างระดับ 1 เมตรนะคะ ก็เป็นอีกทรงหนึ่งนะคะ จะยังไม่ชนในเสาสุดท้ายนะคะ ดูเป็นไอเดียได้นะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ฝั่งที่เห็นนะคะ ขวาสุดจะเป็นห้องนอนนะคะ ขนาดหน้าต่างห้องนอนจะเป็นหน้ากว้างเมตร20คูณความสูง1เมตร40ความสูงของหน้าต่างในทุกๆจุดนะคะ ก็จะสูง1เมตร40นะคะ เป็นระดับที่ขนาดแบบไล่กันมานะคะ ประมาณนี้นะคะ ให้ได้ระดับที่ต่อเนื่องสวยนะคะ ที่เห็นเป็นช่องตรงกลางนะคะ จะเป็นห้องน้ำมี2ห้องนะคะ ทุกท่าน ประมาณนี้เนาะ แล้วก็นะคะขนาดของช่องนะคะที่หน้าต่างนะคะ ห้องน้ำนะคะจะเป็นขนาด ประมาณนะคะ60 คูณ 60 นะคะ ทุกท่านหลังนี้นะคะก็จะเป็นนะคะ โครงสร้างเหล็กคุณพ่อเจ้าของบ้านบอกว่าหมดค่าเหล็กประมาณแสนกว่าเกือบ 200,000 นะคะ ทุกท่านซึ่งหมดเยอะนะคะ เหล็กราคาสูงนะคะ ทุกท่าน ตอนนี้ค่าอุปกรณ์นะคะ ที่บุหงาให้ชมเท่าที่เห็น 400,000 กว่านะคะ เนื่องจากบ้านหลังกว้าง 126 ตารางเมตรนะคะ กว้างมาก นะคะ ค่าช่างเป็นการเหมานะคะ เดี๋ยวบุหงาจะสรุปนะคะ ให้ดูตอนหลังนะคะ แต่คร่าวๆคือ 300,000 กว่านะคะ ทุกท่านจะ 300,000 กว่าเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งของนะคะ 400,000 กว่าเท่าที่เห็นนะคะ หลังนี้ถ้าทำจริงๆก็ประมาณล้านกว่านะคะ เดี๋ยวบุหงาจะสรุปให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะ มุมนี้อยู่ด้านหลังนะคะ ฝั่งที่เห็นนะคะจะเป็นประตูทางออกนะคะ ในฝั่งครัว เดี๋ยวจะมีต่อครัวไทยในด้านหลังนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งเนาะ จะเป็นบล็อกนะคะ หลังนี้ยกพื้นสูง 80 นะคะ ในด้านหน้าระเบียงแล้วก็ด้านครัว ตัวบ้านก็ 90 นะคะ ฝั่งนี้จะเป็นประตูออกทางด้านหลังนะคะ หลังคาจะยื่นนะคะ 1 เมตร แล้วก็ฝั่งทางนี้เดี๋ยวจะต่อเป็นครัวก็จะยื่นเยอะหน่อยประมาณ1 เมตร 20 ได้นะคะ แล้วก็ฝั่งทางนู้นนะคะ อีกพักหนึ่งนะคะ จะยื่นประมาณ 1 เมตรแบบนี้เนาะ นี่ค่ะ บริเวณตรงนี้จะเป็นบันไดทางลงนะคะ ทุกท่านในฝั่งครัวนะคะ นี่นะคะ จะเป็นบันได 3 ขั้น ความสูงของบ้านก็ 80-90 นะคะ มุมนี้อยู่ด้านหลังนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ หลังคาจะเป็นนะคะ สีซิงค์ นะคะ ครอบข้างสีเทาเชิงชายนะคะ จะเป็นสีมะฮอกกานีแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ขนาดหน้าต่างเมตรยี่นะคะ คูณความสูงเมตร40ตอนนี้ช่างอยู่ระหว่างฉาบนะคะ มุมนี้จะเป็นด้านหน้าในฝั่งด้านข้างในฝั่งขวา นี่นะคะ ล็อกละ 4 เมตรนะคะ ด้านลึก 12 เมตร หลังนี้เหล็กแน่นๆถี่ๆคุณพ่อบอกค่าเหล็กประมาณแสนกว่าเกือบ 200,000 นะคะ เพราะว่าเหล็กแน่นมากแล้วก็อย่างที่รู้ๆกันนะคะ เหล็กราคาสูงขึ้นมาก ที่เห็นอยู่นี้นะคะ ดั้งนี้จะสูงประมาณนะคะ นี่นะคะ ทุกท่าน จะประมาณ 70 นะคะ ไล่ไปจนชนเสาสุดท้าย แล้วก็ดั้งใหญ่กับดั้งรองลงมานะคะ จะต่างระดับกันประมาณ 30 เซนได้นะคะ ฝั่งนี้นะคะจะเป็นด้านหน้าค่ะ นี่นะคะ ทรงบ้านจะประมาณนี้ เดี๋ยวด้านหน้าที่ต่อมา1เสา เดี๋ยวจะทำเป็นแบบไหนเรามาดูกันนะคะ คือเสาตรงนี้นะคะ บริเวณที่ต่อยื่นมานะคะ เฉพาะล็อกด้านขวานี้จะเป็นขนาด3.50 เมตรคูณด้านลึก 2.5 นะคะ มีอีก1เสาตรงนี้นะคะ เหล็กแน่นมากถักเหล็กถี่ประมาณ 50 นะคะ ทุกท่าน 50 50 ก็จะแบ่งขยักตรงนี้ต่างกันนิดนึงนะคะ บริเวณพื้นที่ว่างตรงนี้จะประมาณนะคะ 1.50 เมตรนะคะ ก็จะมีลูกเล่นนิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพาทุกท่านไปชมก่อนเนาะ ที่จะเป็นนะคะ ส่วนที่ยื่นออกไปให้มีสเต็ปประมาณ 50 เซนได้นะคะ นี่นะคะ ทุกท่าน ฝั่งนี้นะคะ ยื่นมาประมาณ 50 เซนนะคะ ทุกท่านตรงนี้จะเป็นด้านห้องน้ำให้มีลูกเล่นนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องนอน1ห้อง นี่นะคะ เหล็กแน่นๆเลยนะคะ หลังคาสีซิงค์ครอบข้างสีเทา เดี๋ยวพาทุกท่านขึ้นไปชมนะคะ บริเวณนะคะ ทางด้านในประมาณไหนอย่างไรนะคะ นี่นะคะ บันไดทางขึ้นก็จะเท่ากับหน้ากว้างนะคะ3.50 เมตรบันได3ขั้นนะคะ ด้านหน้าสูง 80 เนาะ บริเวณนี้ก็จะเป็นโล่งๆนะคะ บันไดจะอยู่ในส่วนของหน้ากว้าง3.50 เมตรคูณ4 เมตรนะคะ จะประมาณนี้นะคะ ขึ้นมานะคะ จะเป็นบริเวณโล่งๆนะคะ ด้านหน้าระเบียงชานหน้าบ้านนะคะ ลักษณะนี้ นี่นะคะ โครงสร้างหลังคาเหล็กแน่นๆนะคะ แบบนี้เลย ก็โดยส่วนใหญ่นะคะ เหล็กก็จะเป็นนะคะ คอเสา42นะคะ หลังนี้จันทานก็จะ42นะคะ ทุกท่านเพราะเป็นหลังใหญ่นิดนึงนะคะ เดี๋ยวพาไปดูด้วยกันนะคะ พอเข้าไปนะคะ ภายในก็จะเป็นสเต็ปต่างกันประมาณ10 เซนนะคะ มาตรฐานเนาะ เข้ามาจะเป็นโถงโล่งๆลักษณะนี้นะคะ เฉพาะส่วนฝั่งนี้นะคะ1ล็อกจะเป็นขนาด 3.5 คูณ 4 ในแต่ละล็อกนะคะ แต่การแบ่งสัดส่วนนั้นจะเป็นลูกเล่นไม่เหมือนกันนะคะ มองไปทางขวามีห้องนอน2ห้องนะคะ ทุกท่าน มองไปทางซ้ายนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ ประมาณนี้ก็จะมีห้องนอนนะคะ ที่ยื่นมาในฝั่งนี้นะคะ1ห้องแบบนี้นะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ บริเวณนี้ก็จะเป็นห้องน้ำรวม แล้วก็ห้องนอนนี้จะมีห้องนอนห้องน้ำในตัวเดี๋ยวไปดูด้วยกันนะคะ เข้าไปเลยนะคะ อันนี้ห้องนอนห้องที่1ห้องนอนจะเป็นขนาด 3.5 นะคะ คูณด้านลึก 4 นะคะ ก็จะเว้นช่องสำหรับใส่หน้าต่าง จะเป็นขนาดนะคะ หน้าต่างนะคะ 60 คูณความสูง1.40 เมตรนะคะ นี่ฝั่งด้านหน้าถนนใหญ่เลยนะคะ ก็จะมีนะคะทับหลังแบบแน่นๆ ด้านล่างเทพื้นแล้วนะคะ ก็จะเป็นอัดดินนะคะ นี่นะคะ ฝั่งทางนี้อยู่ด้านข้างนะคะนี่ห้องนอนห้องที่1นี่นะคะ ก็จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ ห้องน้ำนี้จะเป็นขนาด 3.5 คูณ 1.8 นะคะ ห้องน้ำเท่ากันนะคะ มี2ห้อง ห้องนี้เป็นห้องน้ำในตัวนะคะ ก็ถือว่าเป็นขนาดที่กำลังเหมาะนะคะ กว้างเลยเนาะ 3.5 นะคะ คูณ 1.8 ประมาณนี้ อันนี้ห้องน้ำในตัวนะคะ ห้องนอนก็จะแบ่งสเต็ปประมาณนี้นี่ประตูทางเข้าเนาะ ห้องนอนขนาดใหญ่นอนไม่อึดอัดนะคะ โล่งๆโปร่งๆเนาะ พอออกมานะคะ บริเวณนี้ก็เป็นโถงเนาะ พอไปอีกห้องนึงจะอยู่ด้านซ้ายเนาะก็จะมีห้องน้ำเป็นห้องน้ำใช้รวมกันนะคะ ห้องน้ำรวมนะคะ อีกหนึ่งห้องตรงนี้เนาะ ขนาดเดียวกันนะคะ 3.5 คูณ 1.8 ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตหมุน นี่นะคะ จะเป็นทางเข้าห้องนอนห้องแรกเนาะฝั่งนี้จะเป็นด้านหน้าระเบียงนะคะ แบบนี้ พอมองฝั่งตรงข้ามมีห้องนอน2ห้องขนาดเดียวกันนะคะ ทุกท่าน 3.5 คูณ 4 ค่ะ เดี๋ยวดูคร่าวๆนะคะ เนื่องจากว่าช่างกำลังนะคะ ฉาบอยู่นะคะ มีหน้าต่าง2ด้านนะคะ กว้าง1.20 เมตรคูณสูง1.40 เมตร อันนี้ห้องนอนห้องที่2นะคะ ขออนุญาตเข้าประมาณนี้นะคะ ช่างกำลังทำงานเนาะ ก็อีกห้องนึงนะคะ เหมือนกันนะคะ ห้องนี้จะอยู่ห้องสุดท้ายเนาะ ขนาดเดียวกันนะคะ 3.5 คูณ 4 นะคะ มีหน้าต่าง2ด้านประมาณนี้นะคะ ขออนุญาตให้ช่างทำงานก่อนนะคะ ก็จะประมาณนี้อ่ะ เดี๋ยวหมุนให้ชมนะคะ อันนี้อยู่ด้านหลังนะ ก็จะเป็นลักษณะทรง L นะคะ เข้ามาด้านหน้านะคะ มาอย่างนี้ปุ๊บ ฝั่งนี้จะทำครัวนะคะ เป็นแนวแบบครัวที่สะอาดนะคะ ก็คือทำกับข้าวเล็กๆน้อยๆชงกาแฟนะคะ หรืออบไมโครเวฟอะไรแบบนี้ คือจะอยู่ในส่วนตรงนี้นะคะ แต่ละล็อกนะคะ ก็ลึก 4 เมตร กว้าง 3.5 ประตูทางออกก็จะอยู่ทางด้านหลังนะฝั่งนี้นะคะ นี่นะคะ จะเป็นบันไดนะคะ ทางลง3ขั้น นี่นะคะ อันนั้นก็จะเป็นห้องน้ำด้านนอก เดี๋ยวจะมีต่อครัวไทยในด้านหลังฝั่งนี้นะคะ ทุกท่าน ฝั่งนี้ก็จะเป็นครัวที่แบบว่าไม่เน้นเปื้อนนะคะ ก็เน้นสะอาดสะอาดทำกับข้าวง่ายๆประมาณนี้ เดี๋ยวบุหงาให้ทุกท่านชมเนาะ นี่นะคะ อู้นะคะ โล่งๆกว้างๆเหล็กแน่นเลยนะคะ จันทันคอเสานั้นจะเป็น 42 นะคะ เหล็กแปก็จะเป็นนิ้วคูณ2นะคะ หลังคาสีซิงค์ครอบข้างสีเทา ช่างกำลังฉาบอยู่นะคะ ท่าน ประมาณนี้เนาะ ทรงสวยเลยอ่ะเดี๋ยวไปด้านหน้าด้วยกันนะคะ เดี๋ยวให้ช่างได้ทำงานเนาะ ช่วงนี้อยู่ระหว่างงานฉาบนะคะ ประตูที่เห็นจะเป็นหน้ากว้างนะคะ3 เมตรคูณ2 เมตรเลยนะคะ เท่ากับหน้ากว้างแบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวบุหงาทวนใหม่เนาะ พอเดินมานะคะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำรวมนะคะ ไปด้านหน้านั้นนะคะ ก็จะเป็นห้องนอน1ห้องแล้วก็ห้องน้ำในตัวนะคะ ซ้ายมือฝั่งนี้มีห้องนอนนะคะ2ห้อง นี่นะคะ แบบนี้เนาะ เดี๋ยววันนี้พาทุกท่านมาชมนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงก็อัปเดตเรื่อยๆนะคะ ท่านใดที่เห็นผลงานช่างนะคะ อยากให้ช่างไปสร้างนะคะ ช่างจะรับนะคะ ในละแวกนะคะ ประโคนชัยนะคะ บ้านกรวดนะคะ บุรีรัมย์เพราะว่าไม่ได้ไปไกลนะคะ ต่อเนื่องจากหลังนี้เดี๋ยวจะมีอีกหลังหนึ่งนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ เดี๋ยวถอยให้ชมในมุมนะคะ จากทางด้านหน้านะคะ นี่นะคะทุกท่าน ตอนนี้บุหงาอยู่ด้านหน้าแล้วนะคะ ก็จะเป็นทรงโมเดิร์นที่เห็นตอนนี้คือ2 step นะคะ เดี๋ยวต่อมาด้านหน้าในฝั่งขวาด้านหน้านี้นะคะ อีก1 step นะคะ ขนาดบ้านนะคะ หน้ากว้าง 10.5 คูณด้านลึก 12 เมตรนะคะ ค่าของตอนนี้คุณพ่อเจ้าของบ้านแจ้งว่าก็ 400,000 กว่านะคะ อย่างที่ทุกท่านเห็นนะคะ เหล็กแน่น ๆ เลยเนาะ เหล็กก็แสนกว่าเกือบ 200,000 แล้วนะคะ ไหนจะหลังคานะคะ ไหนจะอะไรต่างๆมากมายนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เพิ่มเติมนะคะ จากพื้นที่ยกชนฝ้าก็สูง 3 เมตรนะคะ เพิ่มเติมข้อมูลนิดนึงเนาะ แล้วก็ค่าช่างนะคะ 300,000 กว่าบาท เดี๋ยวมีส่วนเพิ่มส่วนต่างยังไงจะขออนุญาตสรุปตอนสร้างเสร็จนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ บุหงาขอบคุณทุกการติดตาม แล้วก็ขอบคุณคุณพ่อเจ้าของบ้านด้วยเนาะที่ให้ได้มานะคะ ถ่ายรีวิวให้ทุกท่านดูเป็นแนวทางนะคะ ก็ไปปรับใช้นะคะ อาจจะสร้างไม่เหมือนเป๊ะๆเนาะแต่ก็ สามารถทำตามได้เป็นไอเดียนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย